เงื่อนขัดสมาธิ ประโยชน์ใช้ต่อเชือกขนาดต่างกัน หรือขนาดเดียวกันก็ได้ ใช้ต่อเชือกแข็งกับเชือกอ่อน ใช้ต่อเชือกที่ค่อนข้างแข็ง เช่นเถาวัลย์ ใช้ผูกเชือกกับสิ่งที่มีลักษณะเป็นขอ หรือหูอยู่แล้ว เช่นธงชาติ ใช้ต่อเส้นด้าย เส้นไหมทอผ้า ในการต่อเชือกที่มีขนาดเดียวกัน จะใช้เส้นใดเป็นเส้นหลัก หรือเส้นใดเป็นเส้นพันก็ได้ แต่หากใช้ต่อเชือกที่มีขนาดต่างกัน ให้ใช้เชือกเส้นใหญ่เป็นเส้นหลัก เชือกเส้นเล็กเป็นเส้นพัน กรณีต่อเชือกแข็งกับเชือกอ่อน ให้ใช้เชือกแข็งเป็นเส้นหลัก ใช้เชือกอ่อนเป็นเส้นพันขัด เชือกเส้นสีขาวนี้คือเชือกหลักนะครับ เชือกเส้นสีแดงคือเชือกที่จะใช้พันขัดนะครับ วิธีการผูกเงื่อนขัดสมาธินะครับ ให้พับเชือกเส้นสีขาวนะครับ หรือว่าเชือกเส้นหลักในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับกำไว้แล้วก็กดตรงนี้ไว้นะครับ ต่อไปนะครับนำเชือกเส้นสีแดง หรือว่าเชือกเส้นที่จะใช้ในการพันขัดนะครับ สอดจากด้านล่างผ่านห่วงขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับ อ้อมเชือกไปด้านหลังนะครับ แล้วก็วกกลับมา สอดผ่านเส้นของตัวเองนะครับ จากนั้นดึงให้แน่นครับ ก็จะได้เงื่อนขัดสมาธิที่ถูกต้องนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ